สบายดีนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Touny NaNaMi Channel <laughs> วันนี้เนาะเราก็ยังอยู่ที่แขวงคำม่วนเมืองยมราชคือเก่าเนาะแล้วมื้อนี้เราสิมากินหอยนางรมนี่ตึ๊ดๆๆขยับเข้ามาสิ นี่หอยนางรม
อย่าหมด
นี่ก็อยู่กับ
นี่วันนี้เราสิกินอ้างคำนี้เราก็อยู่กับนี่ อันนี้น้อง T'Jame เนาะน้องสาวล่า
สบายดี
สวัสดี
แล้วก็อันนี้แม่ T'Jame
สบายดี
<laughs> นี่เราก็สิมากินหอยนางรมโซวันนี้
อ่า
อะ
กินดูนะอ้าวบ่เคยกิน กินบ่เป็น
กินเลย นี่แม่ซัน
ฉันก็กิน
บ่เคยกินกินบ่เป็น
ฉันก็ตอนนั้นฉันก็กินนะแต่ว่าฉันกินไม่เป็น
เอา
เฮ็ดหรอวะ
อืม
บ่เคยกินดอกที่จริงบ่
อร่อย
T'Jame บ่เคยกินอันหอยนางรมจักเทื่ออันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่
เคยกิน
T'Jame แบบจะกินหอยนางรมอะ
กินคำเดียวฮะก็ฉันก็จะ
แบบบ่ค่อยมักปานใดก็เลยบ่อยากลองกินก็เลยสิลองให้เบิ่งนะทุกคนนะเป็นจั่งใดเนาะ
อันนี้พริกเผา
กินจั่งใดกินจั่งใดกินจั่งไร
พริกเผา
นี่อันนี้ก็เป็นกระถินเนาะ
อ๋อหนังมา
กระถินแคมหัว
หอยนางรมนี่แม่นแม่สันสั่งมาเนาะสี่ชุดชื่อเงินเงินลาวก็ประมาณ
สองแสน
สองแสนค่าถือเงินไทยประมาณเท่าไหร่กะบี
กินยังไง ฮะ
เอาสองแสนกีบ
ยังไง
ประมาณกับบ่ฮู้คือกัน
แล้วก็จะใส่เหยื่อ
ตากล้องกับน้ำลายไหลแล้ว
ประมาณ
นี่
เอาปะ
แปดร้อย
อันนี้กระถิน
สักคำสองคำ
ตัวนี้จะกินแบบนี้ แล้วก็เอามะเขือใส่
อืม
นี่หยังวะ
นี่มะเขือแล้วก็
T'Jame กินบ่เป็น
หัวสิงไคแล้วก็หอมเจียว
บักเพชรก็ต้องเสือเหรอ
พริกป่นน้ำเด้อ
แล้วก็กระเทียม
อืม
นี่
ปากัน
ที่ขาดบ่ได้ก็คือพริกเผา
ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ใส่กระเทียมอีกเนี่ย
ใส่สดสดๆบีบีบมะนาวใส่น้ำ
ไม่ชอบก็ไม่ใส่
ว้าย
บีบมะนาวใส่น้ำ
มันออกยากนะพริกเผาอ๋อ
T'Jame กินบ่เป็น
อร่อย
อดทนเด้อตากล้องเด้ออิ่มก่อนเด้อ
อืมมันก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
เนี่ย
อิ่มก่อนเด้อจังกิน
เอาพริกเผาลงไป แล้วก็นี่ ตัวนี้จะเอาหอยนางรมใส่สองตัวก็พอละ นี่ แล้วก็ตักเจียว
นี่บริกินหอยนางรมกินบักนาวโชว์
ราดลงไป นี
อืม่ โอ้ยเผ็ดโอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืม
อันนี้ไม่ทันแนะนำเลยแซ่บ
ชอบ
อืมเผ็ด
แซ่บแซ่บ
อืม
ห้าที่แตกแล้วจะกูดมาแล้ว
แซ่บแฮง นี่มีตะกรูดก็มาแล้วเนาะ
น้ำบ่อาบซ้ำ
เอามา
อืมจิวทู
ไม่คิดว่า
นี่มีตะกรูด
สวัสดีครับ
GX2 น้ำมาไป
สวัสดีครับ
อืมครับ อร่อย
กินเป็นอยู่บ่ก็
กินเป็น
หอยดิบได้
ตะกองสี่คน
หอยซุปกับหอย
แซ่
ตะกล้องหิว
ซุป
บแฮง
ตะกล้องหิวแล้วอาปาก
ตัวนี้เคยกินหลายเทื่อแล้วเนาะอันนี้
แซ่บ
ตัวนี้มักแต่ว่า T'Jame หันไม่เคยกินเลย
แซ่บแซ่บจวดจวด
ไอไอไหม
ทีเด็ดอยู่นี่เด้อ
อ่ะเอาหอยก่อนนะ
แจ่ว
หืม
เผ็ด
เอาบ่
กู
กินบ่คือขาว
กู
หืม
ซูมมาแล้ววันคุณ
อร่อย มันก็บ่ได้ข้าวได้ล่ะ
พริกเผา
T'Jame ทำมั่วนะครับผม
โคตรสู้
หน้าหยัง
นี่
บักมัน
ยับเข้ามา
แต่พูด
ปานบ่แม่
นี่
กิน
ตอนใส่พริกเผาวะเนี่ย
ใส่ทีเด็ดเลยพริกเผาอ่ะ
อืม
นี่ใส่มะเขือลงไป
อะไรกินเดี๋ยววะ
ไม่ไม่ได้ฝากมาซื้อบ่
นี่คือ ซื้อค่ะ ไม่มีสปอนเซอร์นะ
มีแต่เอ็มร้อย
เออ สปอนเซอร์ แม่สัน นี่
โอเคเนาะ
ฮะ
ใส่กระเทียมลงไป
มีต้นคนข้างๆ
โหระพา
ค่ะ ผ่าครึ่งหน่อยเด้อ
แล้วก็พริกเผา
ตัวไหนช่าง
นี่
ช่างภาพชิโมโหแทบ
อืมครับ
อะไรนะ
นี่
รสชาติดี
กระเจียวราดลงไป
เด้อ
นี่ เอ็มยับเข้ามาเออล้นเลย นี่คำนี้ไง
นี่เนาะ
สัตว์อืม
กินจังได้เนี่ย
น้องก็ยังกินไม่เป็นเลย
อื้อกินด้วยตากล้องอื้อ
อืม
กดเอานะตากล้องนะ
ค่อยๆอิ่มกันเด้อ
สั่งมาอีกไหม
หมดก่อนเด้อจึงกิน
สั่งมาอีกสั่งมาอีก
อืม อร่อย
Yes sir
เบียร์นี่ใช่ต่อ
อืมแม่น
ซ้ำแหง
แล้ว
T'Jame ทำมั่วนะครับ
แม่เฮ็ดให้แน่
เราจะมั่วไปด้วยกัน
ฮะ
เฮ็ดให้หน่อย
นะครับ T'Jame ทำไม่เป็นนะครับปรุงมั่วเลย
เด้เนี่ย อืม
โอ้พัก
ลูกเกมเองเด้
ไปกินมา
เอาน้ำ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ฮะ ไม่เบิ่งเอ้ยเข้ามาเด้อหมดได้
มาเลยเข้ามาเลย
เข้ามาเข้ามา
หิวแล้ว
อ่าเข้ามาเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ
มาเลยแม่บึ้ง
มาเลยมาเลย
มา
อยากจะ
ได้เวลาแล้ว
อืม อร่อย
กินคำเดียวนี่ก็ไปแล้วนี่
นี่นะคะกระถินนะคะ
หมูอี
กินแล้วจะปากเหม็น
แม่จะไปไหน
ใส่เล่นๆเลย
นี่มั้
ตอนนี้มันเป็นแบบมอซัว
ใส่นี่บ่แม่
อืม
พริกเผาใส่ไปเลย
อืม
กินข้าว
คือกระบองเพชรนะไงพี่ตู่
มาพริก
ใส่ไม่ลง
แล้วนี่ก็
จับเอาเลยละกัน
อืม
อืม
ไม่ไหวแล้วนะ
พริกกันมา
ลง
เจ้า
ต้องกินแล้วป้า
นี่
แล้วนี่
ใส่พริกเผาเข้าไป
อืม
ต้องใส่พริกแล้วปะ
มา มา
กูดกินโซด้วย
อือหือเผ็ดแล้วปะ
ไว้
มาเด้อเนี่ยพี่น้องอ่าน้องจะไม่กินน้องนะ
เนี่ยจะบอกนะทุกคนนะ
มันจะไม่กินน้องมันอย่างเงี้ยน้องอย่างเงี้ยอ่า
ภาษาอะไร
หนึ่งสองสาม
ขาตรงเหรอ
ภาษาแมงวัน
ใส่เจ้าบองลงไป
แซ่บ
กูจับกล้องก็
ความรู้สึกไงก็กิน
แต่ข่อยบ่มักกิน
หอยแมงภู่ดิบ
มาเลยแม่มึง
เข้ามาเลยแม่เพิ่ง
ก็ ความรู้สึกเป็นไงกินหอยแมงภู่ดิบ
มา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 กินหลายๆคนมันจัง
มาขึ้นมา
ครับ
แซ่บ
ผม
มาขึ้นมา
มาเจมอยู่เบิ่งเอ้ยมิเนี่ย
อุ้ย
เข้ามา เข้ามาเข้าไปเร็ว
มา
เอา
ใครจะจับกล้องมันให้แม่
แพงแพง
อยากน้ำ
มอมจับ
มามามา
นำมาเลย
ไม่จะเข้าไป
เดี๋ยวให้จีทูจับกล้องให้มั้ง
ไปไปไป
อืม
อร่อย
ไป
ค่ะ
ได้
กินแบบไหน
เข้าไปไม่ติปิดเลยใครไป
เออแต่ก็กินไม่เป็นเหมือนกันใช่ไหม
เดี๋ยวผูเขาไปกินกันมา
อร่อยมาก
สมาธิเข้ามาใหม่เอา
กินแบบไหนฮะใส่เลยนะ
ต้องพลิกกลับมาใหม่
เออใช่
เพราะว่าดิบใช่ปะ
เออใช่เออใช่
เสิร์ฟพักเข้าไปเนาะ
ไอ้เอ้ย
เนี่ย
จิกเดี๋ยวฉันทำไม
เอามากินเบิ่งเนาะ
โคตรแซ่บเลยดิเอ้ย
อันนี้แบบเป็นการกินแบบสามัคคี
สอง
กินมาเจ็บ
เนาะ คนในครอบครัว
เพราะอะไร
คนหลายกันชิละ
ดิบ
คนในงานหลายไปงี้เนาะ
แซ่บ ขอขออนุญาตเว้าเรื่องโควิด
กินบ่ได้
-19 เด้อที่ว่าบ่ได้ใส่แมสหนึ่งบ่สะดวกในการกินสองมาในครอบครัวเฮาเฮาบ่ได้ออกไปทางไหน
กินไม่ดิบ
Yes sir
เพราะว่าเฮาหลีกเลี่ยงอยู่แล้วเนาะถ้าบ่จำเป็นเฮาก็บ่ได้ออกไป
ระยะเขตเขตของเรากับบ่บ่ได้สุ่มเสี่ยง
ยกเว้นไปตลาดแล้วก็ออกไปเบิ่งเฮือนใหม่หั้น
มาเอาเลย
เฮาหลีกเลี่ยงบ่อนชุมชน
ข้างหน้าพี่นะ ขึ้นมากินพี่เลย
ก็เลยบ่
มา มาเลยมาเลย
บ่เป็นหยัง
ดูจากหน้าก็รู้ ว่าผมไม่มัก
ธรรมชาติมั้ย
แล้ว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 นะบ่ได้แนวน่ะ
อ๋อ
แซ่บโอ้ยังอันนี้ลาบ
ลาบ
มาบี
มาเพีย มีลาบมาเสริมเนาะ
เป็นไดแม่
กินข้าวเลยจังใช่
หมูดัน
เนี่ย
หลายเมนูเนาะ
มันก็ไม่ได้เผ็ดนะ
ทางหลังเนาะป่วยเนาะ กินไว้เนาะนั่งโอ้อยู่
ต่อไทยกับบ่เนาะ
อืม
เออพ่อเด็พ่อเด็
ขอลูกบุกิน
เอ๊ะมอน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 
เอาก็เห็นเราบอกแค่เปิด
ก็ตั้งไว้นั่นก็ได้ตั้งไว้นั่นก็ได้
มามามากินข้าวเลยอร่อย
อืม ต้น
อร่อย
กินโซ่กินโซ่
มาเพีย
แน่มาเจมก็ยังกินด้วย
เตรียมหิวข้าวเนาะจังหวะนี้
เกี๊ยวยังบุกินหน่อย
กินมาเพียแทน
อืมเอ่อคอคอคอไม่กินแล้วนะครับ เป็นไง
เดี๋ยวทางซีจะจับกองค่ะ
เพราะผมรู้สึก
ว่าถ้าจับก็ได้
เออ
ให้ลูกกินค่ะ
กินมาได้ก็ลูก
มาพี่
อร่อย
อืมเราก็ไม่กินก่อนนะ
บรรยากาศ
ใส่เบาะอยู่ใส่รถ
หมดละให้แล้ว
อัน
ตูดูดูดู
อยู่หน้า
ดูดู
อืม
ขายอยู่ในกระแจมาเลยอยู่สวน
ครั้งแรกเลย
ฮาโมโอฮาโมโอฮาโมโอว้า
ลูกฝันว่าฆ่างูเมื่อคืน
กันเนาะ
ฝันว่าฆ่างูห้องอีแม่
กินชมซะเลย
อืม
อืมเตรียมใจง่ายให้เลย
อืม
เออโอ้เออ
แซ่บเอิกเลยว่ะลูกกิน
อืม
เขาก็ตำบ่ตำดิบตำทะเลเขาใส่บ่
อืม
ส่วนหลายยำ
บ่แม่นนะ
ยำหอยนางรม
ยำ ตำให้ประจัก
ไม่ใส่มัน
ลูกกินเพชรแห้งลูกจนแซ่บเอิก
แม่
ต่ำนี่ครับ
อร่อย
ยำหอยนางรม
เอา
เนาะบ่น่ากินเผ็ดเลย
ซอยต้นน้อยๆย่ำในที่มึงนาว
แม่เอาเจียวมาส่งให้แม่
อืม
รีบเอา
เจียวบอกมัน
มาเฟีย
ฮะ
ลาบซีน
อืม
นี่คุณจะไม่พูดอะไรกับกล้องหน่อยเหรอ
เธอ
สบายดี
เอาแน่เอาแน่
บ่ฝากหยังนะวะ
มันจะมาจะมามันจะกินกินข้าวน้ำก่อนเหรอมันจะมันจะ
ทางนี้ก็สิกินข้าวเนาะ
ถาม ถามตากล้องนู้นเป็นหยังบ่มักถ่ายลง YouTube เอ้ย
เนาะ
หึ
เดี๋ยวแต่นะ
สาเหตุ
แม่ครอบครัวก็อยากฮู้คือกัน
ตากล้อง
แต่กล้องไม่ได้นอน
สาเหตุ
ทำไมตากล้องไม่ทำคลิปลง
บะ
YouTube
อืม
สาเหตุก็คือ ติดเกมครับจบ
ขี้ ขี้ค้าน
เฮ้ยนี่เขาคิดแล้ว
อือฮึ อืม
บีบอกมา
เวลา เวลากินลูก
กินติดแค่ว
เดี๋ยว
คาโมคาโมงาบ
อืม
อ่า
เดี๋ยวนี้เอา
โอ้หวังแก้ม
สองชั่วโมงแล้ว
เอาโทรศัพท์นี่ยังค่ะ
กินไปแต่แซ่บแฮะ
ดีบ่ออกอากาศหรอมั้ง
อืม อือหือแก้มยุ้ยเลยนะฮะ
ก็จะไปแล้ว
บ่ส้มบ่ล่ะ
อืมเย็นยังมันกินเด็กตอนอยู่
อ่าก็ตัว
บ้าหลายตอนเลยเอ็ม
มันสิเบิดแหละ
เธอสอง
อืม
บ่บ่นะ
เออป้อนแม่มอมนะ
เอ็มพี่เอาซองโต
เอ็มเอ็มทางหลังฮะนะเอ็มทางหลังฮะนะ
ป้อนแม่มอมมา
อืม เอ็มเอ็มใหญ่
กูอยากมาทุกอันเลยยังไงกูกินบ่ได้
นี่คือ ใส่พริกเผาหลาย
ใส่นะใส่นะใส่นะ
ๆมันจะแซ่บ
ฮะยังกินได้แล้วดิบ
อืมเราไม่ได้ใส่เกลือเจียว
ใส่นะ
เลย
เออ
อืม
หืม
พริกเผา
ใส่ในน้ำใส่ในน้ำ
กินรส
แต่ทีเด็ดอยู่นี่
อ้าวบ่
เพิ่นได้ใส่พริกเผาอีกนะ
แบบนั้นสิ
มันบ่เผ็ดบ่
บุ้งกินอะไรฮะ
ไม่เผ็ด
ขอบมันบ่
มันรสชาติแบบหวานๆหอมๆ
กวบ
ตีนตีนจักบาทดูตีน
แบบมันละลายเลยเนาะ
อืม
เอาบวกกันแต่ก็มีพริกเผา
จักบาทดู
เดี๋ยวผมลองดู
จากบ้านแล้วแต่อันนี้
อืม
เอาไปสิกินได้มา นี่อู้เดี๋ยวเดี๋ยวคือบ่โฟกัสวะ
อ๋อ
ตั้งหัวสิไข่ให้ได้
พอไหม
อืม
แล้วเขาจะใส่ใส่
เฮ็ดจังสุดลองมั้นะ
พริกเผา
เออ
อืม
เออ
มึงพอชิลอง
มีมะนาวนั่นติ
พี่มังนาวอีกเดี๋ยว
เอามันจึงแซ่บจึงตัดข้าว
บีบมะนาวใส่อืม อืมบีบ
แต่นี่
บีบบีบใส่นิดหนึ่งเอา
มะนาวใส่
อันนี้นี่เอาตรงๆเลยนะเอาตรงๆเลยอันนี้ข้าวเนี่ยฮะ
เอาลองแบบบ่มีมะนาว ข้าวเดียวเบิด
เออ
พูดเตรียมเปิดเพลงนั่นไททานิกให้เด้อ
เนี่ย
มันสิปอนผัวนะ
ตื้อดื้อตื้อตื้อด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 ื้อ
แล้วก็เอาเฮือมาพร้อมนะว่าแคนเนาะ
ขออนุญาตเนาะ
ดื้อดื้อดื้
เผ็ด
เว้าบ่ม่วน
อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะนะ
เอาละ
เออ
ดื้อดื้อดื้อ
เว้าในลักษณะแบบคนในเฮือนบางคนยังบ่เข้า
เอาพอแล้ววะ
ปอนละ
ยังบ่เข้าใจอะนะ
พอแล้ว
เป็นไงบ้าแซ่บบอก
อืม
ผัวเกิน
คล้ายๆอันนี้กินข้าวสามัคคีเอ้ย
แซ่บบอกว่า
กินหอยสามัคคี
แซ่บบอก
หืม
อืม
เจ็บท้องว่ะ
ครับ
กินคำเดียวเจ็บท้องเลย สงสัยตัดออกเพชรตัดออกเพชรใจหลาย
มันบ่ถึกกระเพาะติมันบ่ถึกกระเพาะ
ของพี่มันพี่มันหน้าหัวนะ
บอลูกตังเพชรใส่หลาย
มันอร่อยมากเลย
เป็นซุปส้มนะ
เบิดห้าตัว
อืม
หือ
อืม
มันเป็นงึกเนาะ
กินบ้านนี่สั่ง
ลาบซีเนาะอีบุดนเนาะสิเปิดร้านเนาะขายลาบเนาะของพ่อเนาะ
หมาเพี้ย
ได้
หารตามอารมณ์สื่อหารได้ปีหน้า
เปิดก็เปิดบ่เปิดก็อย่า อยากเปิดยามใดก็เปิด
ใช่ไหม
บ่อะอารมณ์ดีแล้วเปิด
หมดโควิดสิเปิดเนาะมาอุดหนุนนะทุกคนนะร้านลาบ
ห้ามหลับพอจอยที่ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อแล้วก็แล้ว
ทานลาบตามใจ
เปิด เปิด อ่า สถานที่แม่นอยู่อันอยู่หน้าบักกูดนะ
บ้านเมืองเบา
หน้าบกูด
เมืองยมราชแห่งขมวน
มีแต่ลุงพุกเขาแล้วอย่างไปซื้อนำเนี่ยค่ะ ลุงพุกไปอุดหนุน
ทีแรกนะว่าสิมอบให้ Tjameuno เจมยูโนว่ะ มอบให้เป็นทรัพย์สมบัติของบะกูด
บ่ได้ไปเฮ็ดแล้วนี่นะ
แต่เจ้าของนาบ่เคยออกไปนาเลย
มันก็เห็นนะ
แต่ของหน้าค่ะอยากได้หน้าไว้แบบตั้งไว้
โอเค
ไอเจมส์ที่โชว์การไถนาได้ผู้บ่าวรถไถ
ว่าเคยถ่ายที่หนึ่งได้ดีดเอวติดขนาด
นั่นไทยไทยอยู่หน้านนนี่เนาะ
ไปไทยแหละ รู้ได้เป็นแหละไปไทยน้ำหมูลูกไหล
ตัวไอเหล่สอนอยู่ตอนไปไถนาครับ
มันก็เป็นน้ำไอ้แร่ทอดให้ระเบิดแล้วแล้วเฮาเอียวแห้งแล้วดีด
ใช่
เป็นพายเดียวไปขน
ใส่เอว
เพิ่นเข้าในเพิ่น
กา
นี่ซื้อคำใหญ่
อืมอันนี้เจอบ่ให้เว้าดอกอันนี้ กินสร้างกูเลยเชื่อก็บ่อิ่ม
ๆเดี๋ยวเราลองซ้อนย้อน
พูดกลางพี่ได้นะ
เจมส์
ได้ภาพสะท้อนกับอีแม่เนี่ย
อุตส่าห์ยับเลยได้
น้ำมันไหน
เนี่ยติดใจละ
น้องกับ
เห็นไหมผมเป็นคน
คำที่จบคลิปเนาะ
ได้มาจากใคร นี่เขาบอกผม
อ่าสิปิดคลิปแล้วเนาะ เห็นฟิล์มกัน
นี่อันนี้คำที่ปิดคลิป
คำนี้จะปิด
ยุง
เขาสิปิดคลิปแล้ว
คลิปนะ
ยุงก็กินแข่งตากล้อง
นี่
ก็หลังที่เนี่ย
พอจิกินเดียวแล้วจิกิน
มันก็สิเป็นแบบมันหยองหยอง
ซูมไป
กระเทียม
เอาแม่ลุย
สี่สี่สี่ไม่ใช่อะไรนะ
อืมเอฟเฟกต์
เผ็ด
พอพอเดี๋ยวพอมา
จนอยากเบิดบะแล้ว
เอาบ่
เย้ยังหมูเบิด
เด้พ่อ T'Jame มาแล้ว
คนหล่อมาแล้ว
นี่เนาะเพราะ
มีหลายคนถามเนาะถามหาพ่อค่ะแม่ T'Jame อยากเห็นเขากล้องนำ
พอ
นี่เนาะ
นี่พ่อ
นั่งลงอ่ะ
T'Jame มาแล้ว
ก็บ่อยากขี้โม้นะแต่ก่อนพ่อเป็นมาเฟียนะ
ยิบมันมาเนาะ
มาเพีย
มาพ่อจ้อยกินหอยนางรม
เราก็ยังมาเพีย
เออ
อ้าว
นี่ อันนี้คือพ่อของ T'Jame
ก็ เป็นอาชีพ
อืม
มันเป็นเจียกทูเลย <laughs> ลูกจับกล้องให้กันนี่ดู
เอาเอาเอา
แต่อันแน่ๆนี่
เอา
อันนี้
ใช่ครับ
เอ๊ะ
ได้ได้ก็ได้เอาไปรถ
ไปแล้วทั้งนั้น อืม
ให้ให้แม่ตั้งให้
แม่ปรุงแม่ปรุงไหม
อืม
นี่เนาะไฟห้องเนาะหานลับนะ
อืม
กุ๊ก
อืม
ตากล้องก็
เจ้าของ
หอยไปทางโจ
เริ่ม
ภาค
ดูไปดูมาก็เริ่มมีตนตัวเองนะ
ภาคเจ้าของห้านลาบในเด้อคือ
แซ่บบ่
คือจากไหนห้านลาบพอ
แซ่บ ซื้อหานลับเลยพอใช่ซื้อว่าอย่างนะหานลับ
อยากมากก็มาบ่อยากมาแล้วก็แล้ว
ซื้อหันคือยาวแต่ว่า
ท่านลาบวะ
ตามอารมณ์
ท่านลาบบ่กินตาย
โอ้โหพูดแท้พี่ต้นลูกค้าได้สาม
ซื้อหาไม่บึงยาวเกิน
บ่อัน
ก็มีแต่ลุงพุกแล้วอุดหนุน
ว่าซื้ออันซื้อหานกับปิ้นเข้ามาทางในไปได้เขาเจ้าเข้ามาในหานจังฮู้ว่าเออซื้อหานอันนี้นะออกบ่ได้แล้วเว้ยเอาคำนี้คำนี้
ติด ออกมาแล้ว
ใจร้อนใจร้อน
โอ้
งับ
มากระมากระทินมากระทิน
บีบมะนาวใช่แล้ว
ยอดกระถิน เอายอดกระถินนะครับ
บ่ทันได้บีบแล้วพอลุงญาติก่อน
บีบมะนาวใส่นิดหนึ่งวะแซ่บ
มะนาวใส่
เจ็ดเจ็ด
กู ถ่ายเอาพี่หน่อยไหม
ฮะ
เสือแล้วมาจบไฟฟ้ามา
ไหนเด้
จบเลย
โอเค
พกหั่นก่อนมา
แล้วก็
สั่งไฟฟ้า
โอเคเนาะเขาก็สิจบคลิปอย่างซ้ำนี้เนาะอ่า มันก็สิเป็นยุ่งๆหยองๆแน่เนาะเพราะว่ากินอยู่ในครอบครัวมันคนหลายเด้เนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างใน YouTube ที่มีให้ตัวนี้เด้อ
บ๊ายบาย